มีรังต่อด้วยนะครับ
รังเดียวใช่ไหม
ใช่รังเบ้อเร่อเลย
เอา
ไม่เหลือไม่ให้ไม่บอกห้าม ห้ามเด็ดขาด
เอาไปทำกินอะไร
ตัวอ่อนมันเนี่ย
มันเป็นเหมือนเพราะว่า
นี่ครับ พามาดูสวน ของแม่พาครับเขาเล็กๆเขาเรียกเขาน้อย เพลงดัดเดินไปร้องหน่อยเดี๋ยวทะลุไป ต้นไม้ครับ อายุ ต้นไม้แต่ละต้นนี้น่าจะ สามสิบปีอัพแล้วครับนะ ครับ โอเค ขอเตือนหน่อยนะครับ หาแล้วก็มาเปมาผูก
มีไม้อันนี้ยังกับจะเม็ดเนี่ย แล้วก็ยังดูมีชีวิตดูไปเกาะ
ใช่ ใช่มีเถาวัลย์
รวมก็ไปเกาะของเรา เอ๊ะ ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย
ต้นยูคาลิปตัส
ยูคาแบบคือ
ต้นใหญ่มาก
หลายปีเลย เป็นยี่สิบปีได้
เป็น
ใครปลูกไว้หรือเขามีอยู่แล้ว
ป่าไม้เบญจพรรณ
เป็นที่
ของแม่
คือมันมีตั้งแต่เริ่มแรกที่จับจองเลยใช่ไหม
ใช่ ของ ยายปลูกไว้
อืม
แต่ก่อนต้นไม้แกสงวนไว้ เวลา
เนี่ยมันจะหล่นอีกแล้วเนี่ย
ยายปลูกไว้ ก็ หลักไว้นะ จะพาเข้าไปดูข้างในกับมุมนี้นะฮะ
ต้นตรงดีด้วยนะ ใหญ่ตรงประมาณอกคนเลยนี่
โอ้ต้นใหญ่มาก
กี่ปีแล้ว
ขอชมหน่อยนะครับ เป็นเขาเล็กๆย่อมๆครับต้นไม้ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะเธอ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดอ่ะ อันนั้นรถ <laughs> รถน้องกัปตันครับ เดี๋ยวพามาดูต้นยูคาต้นใหญ่ครับ ดูครับ น่าจะ อายุของต้นไม้ แต่ต้นน่าจะเป็นพี่ผมอยู่ ใช่ เริ่มผุแล้วมั้ง ต้นใหญ่มาก พามาเที่ยวสวนป่าของคุณแม่พานะครับ ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง <laughs> แต่ก็ร่มรื่นดีครับ มีกระรอกด้วยนะแต่ว่ากัปตันไม่เห็นกระรอก ครับขอ จบการนำเดินเที่ยวสวนป่าของคุณแม่พาเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องกัปตันมีงานต่อ เดี๋ยวไว้น้องกัปตันจะ ถ่ายภาพแล้วก็ อัปเดตให้ชมนะครับ สวัสดีครับ